สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ อิโนสุเกะนะครับ หน้ากากหมูป่านะครับ ปะทะกับ
戦いたくないの
ซาบิโตะนะครับ หน้ากากหมาป่านะครับ หมูป่ากับหมาป่าปะทะกันอะไรจะเป็นผู้ชนะนะฮะ
前に進むのみ。
一緒に頑張ろう。
โอเค มา หมูป่ากับหมาป่า อื้อหือ
さあ、
อื้อหือ
いくよ。それじゃあまた。いつでも交代してあげるよ。
หลบทัน
俺が行く。これでいい。
ลุกขึ้นมา
呼吸を整えて、それじゃあまた。
これでいい。
ไม่โดนนะครับ
いつでも交代してあげるよ。
勝負あり。にほんめ開始。では突き進む。
さあ、いくよ。それじゃあまた。
これでいい。
นี่ไงเล่า ทำให้ตาย อิโนสุเกะ ปราณสัตว์ป่า ทำให้ตายที่หก
いつでも交代してあげるよ。
อื้อหือ
俺が行く。これでいい。
นี่ไงเล่า ลุกขึ้นมานี่ไงล่ะ ลุกขึ้นมาเลย ซาบิโตะ
さんぼんめ開始。
อืม
みなぎっていく。
これでいい。
นี่ไงล่ะ ทำให้ตายมีหนูสองตัวด้วยนะครับ จัดได้น่ะ เอาสิ นี่
呼吸を整えて、
นั่นแหละ
それじゃあまた。
勝負あり。そこまで。
俺はどんどん強くなる。猪突猛進をこの胸に。
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูกันคลิปต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ